อยู่กับเซลล์ใบเตยตัวลายขายฟอร์ดค่ะที่ช่องเซลล์ตัวลาย Channel นะคะ ก่อนที่จะไปดูเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ใบเตยไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใบเตยนะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ พบเจอใบเตยเซลล์ตัวลายขายฟอร์ดกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะใบเตยก็พาทุกคนมาชมกับเจ้าตัว DBL XLS ซึ่งราคาอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ เราไม่ขาย เราขายเพียงแค่ 789,000 บาท กับลูกค้าสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะคะ ระหว่างส่วนลด 100,000 หรือจะเป็นฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้ สำหรับเจ้าตัว DBL XLS นะคะ ตัวนี้ก็มาในเครื่องแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดก็จะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นที่จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับผู้หญิงก็สามารถขับได้ใบเตยนี่ขับสบายๆเลย ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์แบบจัดเต็มอีกแล้วค่ะ ในส่วนของตัวเจ้าตัวชุดแต่งวิกเตอร์นี้ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้า อันนี้ในส่วนของตัว FORD นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกที่จะ match กับสีตัวรถของคุณลูกค้าได้สำหรับวันนี้เป็นการคุมโทนค่ะ คุณลูกค้าขอคุมโทนให้อยู่ในโทน สีขาวดำ ซึ่งมันสวยนะ เอาเข้าจริง สีขาวตัดดำ ซึ่งในส่วนของกระจังหน้านี้ค่ะเป็น FORD ยังมีมาพร้อมกับไฟ mini light 3 จุดนะคะ เลือกได้ค่ะว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีส้ม ในส่วนกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์เขานะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าก็ไม่ได้สั่งทำสีเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าคันนี้ทำสีเพิ่มอีกหน่อยเป็นสีดำแต่ว่ามันจะลงตัวมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันค่ะ เราไม่บังคับกันเนาะเอาที่ลูกค้าชอบ ในส่วนของ โคมไฟด้านหน้าค่ะ อันนี้เราให้มาในส่วนของข้อไฟด้านหน้านะคะ ซึ่งมีอักษรสีแดงเป็น Ranger นี้นะคะ บ่งบอกเอกลักษณ์ของความเป็นกระบะค่ะ แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปด้านหน้าค่ะ ก็จะติดในส่วนของตัวอะคริลิก แรงคำว่า Ranger เข้ามาให้นะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้าน แล้วก็ซึ่งในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าจะเป็นสกู๊ปทรงฟิต คุณลูกค้าก็เลือกเกี่ยวกับเป็นรูปม้านะคะ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นม้า เป็น อะไรล่ะ เป็นแรดอย่างเงี้ย ก็สามารถได้ อันนี้แรด อันนี้ไม่ได้ด่า <laughs> ไม่ได้ด่าเซลล์เนาะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จัดสรรได้ว่าจะเลือกเป็นม้าหรือเป็นทรงแรดดี ในส่วนตัวนี้ก็เพิ่มมิติของตัวรถเข้ามา ก็ถือว่าสวยค่ะ มาดูแล้วก็มาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนี้ค่ะ ชุดแต่งของเจ้าตัววิกเตอร์นี้ ถ้าตัวเป็นตัวที่เขาเซ็ตก็จะได้ในส่วนครอบซุ้มล้อมาให้ตัวนี้จะอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนแม็กยางให้ด้วย เป็นตัวแม็กมาเวลนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นของยางซูแม็กค่ะ ซึ่งจะอยู่ในโปรโมชั่นเป็นชุดแต่งแถมให้ ตัวนี้ไซส์ยางจะอยู่ที่ 275 55 R20 ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องยกเพิ่มนะคะ อันนี้ไม่ติดซุ้มล้อค่ะ อันนี้ขับสบายๆเลย แล้วก็มาส่วนในเรื่องของด้านข้างค่ะ ที่เป็นกาบข้างในชุดแต่งของวิกเตอร์ อันนี้มาเพิ่มมิติให้ด้วย แล้วก็เป็นการ safe เกี่ยวกับการขึ้นลงบันไดเพื่อไม่ให้ชน แล้วก็ไม่ทำลายเกี่ยวกับเรื่องตัวสีรถค่ะ อันนี้ก็ถือว่าสวยเลย ในส่วนของ ฝาครอบน้ำมัน อันนี้ก็ safe ในเกี่ยวกับเรื่องการขูดขีดแบบขีดข่วนกันรอยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ ในส่วนของกระบะด้านท้ายค่ะ คุณลูกค้าก็ขอมาว่าอยากได้เป็นในส่วนของเรื่อง roll bar เหล็กหลัง ซึ่งตัวนี้เราก็แถมให้คุณลูกค้าเป็นในรุ่นของตัว Outlander นะคะ อันนี้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานใช้งานได้ ถือว่าดีเลย ถือว่า มั่นคงเลยทีเดียว ในส่วนของไฟท้ายค่ะ คุณลูกค้า request มาว่าขอเป็นไฟท้ายที่เป็น LED ให้ด้วยอัปเกรดเป็นตัวท็อปพร้อมกับครอบไฟท้ายให้ แล้วก็มาในจุดนี้ ก็จะเราตกแต่งเพิ่มเป็นเกี่ยวกับครอบฝาท้าย ตัวนี้จะเป็นครอบฝาท้ายอักษร FORD ชัดเจนค่ะ พร้อมกับตัวอะคริลิกที่เป็นอักษร Ranger นะคะ เป็นในส่วนของที่มาจากโรงงานก็จะเป็นแค่ปั๊มนูน เป็นแค่ปั๊มนูน แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่ม มิติให้อีก แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านท้ายหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของ Outlander เช่นกันค่ะ มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานเหมือนเดิม มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนี้ให้อีก 2 จุดค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ลืมชี้ไปเลย ตรงราวหลังคาด้านบนนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็ถือว่ารถคันนี้เอาไปใช้งานเกี่ยวกับเรื่องการขนของหรือการบรรทุกอันนี้คือสบายๆเลย ในส่วนของชุดแต่งนี้ใบเตยถือว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัว แล้วก็เป็นการคุมโทนที่ถือว่าดีสำหรับลูกค้าท่านไหนค่ะ สนใจอยากดูเกี่ยวกับเรื่องของแต่งที่เป็นชุดแต่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตัวนี้ หรืออาจจะไม่ชอบหรืออาจจะแบบขอแต่งแบบน้อยๆก็ได้ แต่ว่าออกมาให้มันดูดี อันนี้ใบเตยก็มีคำแนะนำให้ตลอดเวลานะคะ อยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องชุดแต่ง หรือลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านไฟแนนซ์หรือว่าอยากจะโทรปรึกษาทางด้านอื่นๆ ก็สามารถติดต่อใบเตยเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ 0626963693 ค่ะ ใบเตยยินดีพร้อมให้บริการแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ